สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน รอยพระบาทก้าวแรก ณ ฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้ง ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต ที่หมู่บ้านถูกปิดล้อมด้วยการโจมตีของผู้ก่อการร้ายทุกทิศทุกทางมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า คือวันประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวบ้านหมากแข้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เสด็จมาทรงช่วยโดยที่ทุกคนไม่คาดคิด พระองค์เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ในขณะที่ฐานเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งยังไม่ทันแตะพื้น พระองค์ทรงกระโดดลงมาแล้วทรงวิ่งโผทางยุทธวิธี เป็นภาพที่ตรึงอยู่ในดวงใจของชาวหมากแข้งมิรู้ลืม พอทราบว่าเป็นพระองค์ทุกคนต่างตื่นเต้นและดีใจอย่างที่สุด บ่ายวันนั้น พระองค์ทรงตรวจรอบฐานปฏิบัติการ ทรงแนะนำยุทธวิธีอย่างเป็นกันเอง ทรงไปตรวจเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกยิงตก ทรงปลอบขวัญชาวบ้าน และทรงไปตรวจดูโรงเรียนเย็นศิระบ้านหมากแข้ง ที่ผู้ก่อการร้ายยิงถล่มจนผนังอาคารเรียนทะลุ ไม่ต้องกลัว เรามาช่วยแล้ว คือคำปลอบขวัญที่ทรงตรัสกับทุกคน ทั้งที่ฐานปฏิบัติการกับชาวบ้านและเด็กนักเรียน หนูๆนักเรียนเหล่านี้คงไม่รู้หรอกว่านายทหารหนุ่มที่เข้ามาปลอบโยนและอยู่เป็นเพื่อนพวกหนูในยามนั้น เป็นถึงพระราชโอรสขององค์พระประมุขแห่งชาติ จนพลบค่ำท่ามกลางความเย็นยะเยือกของฤดูหนาวในยามนั้น พระองค์จึงเสด็จขึ้นมาที่ฐานปฏิบัติการ ทรงประชุมวางแผนทางยุทธวิธีกับตำรวจทหารที่ติดตาม เสวยอาหารค่ำแบบเรียบง่ายที่สุด อะไรก็ได้ เราทานได้ทั้งนั้น เราเป็นทหารนักรบเหมือนกัน คืนนั้นทรงตรวจรอบฐานปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่ง จนดึกจึงบรรทมในหลุมบุคคลด้วยชุดทหารที่ทรงไปเพียงชุดเดียว นี่คือพระราชาแห่งแผ่นดินที่ทุกคนผู้อยู่ในเหตุการณ์รักและเทิดทูนพระองค์สุดหัวใจ